สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไอพามาดูนะคะไมค์ของ XIAOKOA นะคะ ซึ่งมาจากจีนเลยนะทุกคนเป็นของจีนนะคะ นี่เป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวไอจะมาเปิดให้ดูภายในกล่องนะคะ ว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวจะบอกก่อนเลยนะว่าไอซื้อมาในราคา 1,148 บาทนะคะ ไอซื้อมาจาก Lazada นะคะ ทุกคนอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าในภายในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะคือกล่องของน้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันเลยนะคะ ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะน้องมาในกล่องที่ไม่กองแกงนะทุกคน โอเค เปิดมานะคะ ก็จะเจอคู่มือนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน แล้วก็เป็นภาษาจีนนะ อ่านไม่ออกนะทุกคน เราก็เดาๆออกไปเนาะ ซึ่งในใบคู่มือในไอเห็นว่าเขาเขียนว่าไปได้ไกลถึง 30 เมตรนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะคะ แล้วก็แจ็คนะคะสำหรับต่อกล้องเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น ตัวเสียบกับโทรศัพท์นะคะ ซึ่งแจ็คของเขาเนี่ยเสียบกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แจ็คก็จะเป็น 3.5 นะคะทุกคน มาดูตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นไมค์นะคะ ไอสั่งแบบว่าเป็นไมค์2ตัวมานะคะ นี่นะ ก็ยังไม่ได้แกะเซลล์ออกเลยนะ สายไมค์ของเขาก็ยาวอยู่นะคะทุกคน ก็จะมีตัวหนีบปกเสื้อนะคะทุกคน แล้วก็จะมีฟองน้ำที่เอาไว้กันเสียงด้วยนะคะ นี่2ตัวแบบนี้นะคะ สำหรับ2คนนะคะ ในการทำวอล์กอะไรแบบนี้ก็เหมาะนะคะทุกคน นี่ก็จะมีช่องเสียบชาร์จแบตนะคะ แล้วก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะคะ นี่นะคะแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตเหมือนกันนะทุกคน ตัวนี้เขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ในการชาร์จแบต นี่พอเปิดมาก็จะมีไฟอย่างนี้นะ ตอนที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะคะ เขาก็จะกระพริบกระพริบอยู่อย่างนี้นะทุกคน แต่ถ้าเรากด ตัวนี้ปุ๊บ ไฟที่เครื่องตัวรับอะค่ะ ก็จะหยุดกระพริบนะ ทุกคนเห็นไหม นี่เปิดอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตัวรับก็จะหยุดกระพริบไปนะคะ นี่ เห็นไหมคะ 2ตัวนะคะ เปิดพร้อมกัน ถ้าตัวนั้นปิดปุ๊บก็ กระพริบอีกนะคะ โอเค น้ำหนักของน้องนี่ก็เบาอยู่นะคะทุกคน เหมาะมากเลยกับการทำวอล์กอะ แบบเดินเที่ยวเดินในตลาดอะไรแบบนี้เนาะ นี่ข้างหลังก็เขาก็จะมีที่หนีบให้นะทุกคน ไม่ก้องแก๊งนะ โอเคเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน นี่ยังไม่ได้ลองชาร์จแบตอะไรเลยนะทุกคน อันนี้เพิ่งซื้อมาเลย เดี๋ยวจะลองไปทำคลิปแยกนะคะ เห็นไหม ซิลยังไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวทุกคนฝากติดตาม EP ต่อไปนะคะ เรื่องแบบ การเสียงอะไรแบบนี้เดี๋ยวไอจะลองเสียบดูนะว่าเสียบได้ไหม อันนี้น่าจะติดเคสนะคะทุกคน นี่มันติดเคส นี่นะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามไว้ด้วยเนาะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ จะทดสอบเสียงให้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ